พี่น้องตัดผ้ามีวันนี้กันพ้อผายเสียงสีเดอ้อพี่น้องเด้อผายเสียงสีโมเมนต์อย่างไี้รถคู่ไพ่ั้งง่ายๆเพิ่นเนาะน้ำตัวน้องเวียงคำเพิ่นไปโรงพยาบาลพี่น้องเลยลงไปหาหมพู่นแหละอยู่แก่งสวรน,นเคศูลดีว่าทางง่ายเพิ่นขึ้นมาฮอดเมื่อกี้นี่พี่น้องเนาะเอาลงจากเกลนกี่ได้ป้าโตหามลงทางน้องเพิ่นเจ็บแห้งว่าใช่ เป็นปลาลงเนาะ,นะปลาลงน้ำไข่ขึ้นว่า<น>ชั้นชงชัยมันเจ็บตัวนี้แล้วข่อยว่าเจ็บตัวปลาลงนี่แหละหมายว่าเจ็บเพ่งหรืพี่น้องเออเป็นแต่รูโต้พี่น้องพันยศเ,<ข>เอากราบสบายดีและสวัสดีรอบหนึ่งเดอ้อพี่น้องเดอ้อตอนมืดๆเนาะบวดีเอาสบายดีเดอ้เอสวัสดีทางนี้กับพ่อทางนี้ จะกันเดนย่าพี่น้องเลยบาสักวันดีกันเป็นยังรอเป็นวัดที่สุดรอนึ่เป็นวัดเป็นไหนเจ้าเจ้าเนาะพอดีว่านำตัวน้องเพิ่นลงไปโอ้พอดีทั้งไอ้มูเพิ่นถ่าอยู่พุ้นแหละพี่น้องรอรออยู่ห้องมอเนาะเจ้าโรงพยาบาลกุลแหละพอดีให้ทั้งง่ายเพิ่นลงไปเบิ่งก่อนปวดเบิ่งดวดเบิ่งเลือดเบิ่งยังอยู่แหละว่าเป็นตาได้โบหรือจังใดนะพี่นพอดีทั้ง ไข่บนโตมาบอกว่าหน้าสีได้ว่าชันไ็เลยได้นำตัวน้องเป็นลงไปพี่น้องเอยทางไอ้ <c oughs> คนจับเมื่อกี้นี่ก็ว่าปพาไข่คนชูงหัวใจติ้นผิดปกติแหละหายใจผืดพ่อ,พอกนะหายใจผืดนพอกหัวใจเอาสังว่าเจไดตอนเขาอันขึ้นมาหาน้องเพิ่นก็นยังอันนั้นอยู่นอกระดีเนาะแม่ <c oughs> ช่รงมดาอยู่เลยน่าไข่จนตอนแรกเหมือนกันก็ยันตกเย็นมาเนาะอากาศเริ่มเย็นแต่วันนี้ไข่ขึ้นบ้านน่ะพี่น้องเอยโอ้ยบ้าพา่น้องกันทะเลพี่น้องเอยเอ้าซอยกันไปเนาะงไดีโดยเอาจนสุดสุดขีดะเ็นล้วคนละต้องเบิ่งพอเมย์พันบุรีเมย์พันกาเฮาก็คือสีเห็ดลำบากโดยเมย์พันอยู่เบื้องหลังนะ เมตตาน้องเพื่อนนะตัวสมควรและเม่วันเสาร์ท่นมนึยกบุณุณเต้นอ่าน้องเป็นไนะนะด้ไนเนาะ,นนะนะทั้งเมย์เป็นกไ็ได้อุ้มอ่าได้ช่วยมาโดยตลอดเนาะบดเงินลายเลย<ม>ไปว่าหรบอบดลายแล้วบดลายมื่นเป็นเซนนะแล้วใช่<ม>อยากห้น้องเป็นดีเป็นเศร้าเมนน้ำบดจันตอนนั้นดี<ม>ไปมุกไปยังอีกวะ Men của mẹ bên bờ đôi à, cho tay choi bằng cái này. Nóng bên cái khuôn đất, nóng cái nhu cân nhang nói nhang nôm nhu. Sip thoại bỏ đi. Sip ha hô đổ. Sip ha bì. Sip si si mani bộ. No. Mm. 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 ทางบ่อจันเพื่อนบ่บ่ดีที่ลอสมทบอยู่พ่นเจ้าเจ้าบัวจันเพื่นก็รอบ่ท่าอยู่สังหวัพุทธปรซั่นโดยทางทีมงานเฮาเป่น้องนําบ่เล็กๆช่วงนั้นอ่นบัวจันเด้เอาน้องเพิ่นลงไก่เนาะช่วงแรกเนาะแม่บ่แม่แม่กับแม่เพิ่นนี่แหละอ๋อแม่คนเดียวกันแม่คนเดียวกันแมให้ทางบ่อจันพาน้องเพิ่นไป ตอนนั้นบัรลีไปทไทยเลยแม่เพิ่นเห็นกระกลุยกับบลรีนี่แหละโดยเลยใช่ทั้งบัจจัน์ไปตาไปไปก่อนเจ้าฮะพี่น้องเอ้เนาะตอนนี้กำลังเดินทางมุ่งหนา้าลงสู่พุ่นแหละมุ่งหมอกแของ็งเนาะไปพบไปเจอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้อเว่เวเวาเป็นจังแดนแน่เนาะเนาะ,นะตัวเดินทางวังดป่านนี้พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องตัดภาพมี้มานี้กัอ่าเข้ามาฮอดตัวเมืองแล้วเนาะจังหน่อยฮอดพี่น้องอยู่ข้างหน้านั่นแหละโอ้เอ๊ทางง่ายเพิ่นก็ค่อยแล่นแล่นไว้บ่ได้เพราะว่าทางมันบ่ค่อยดีปานใดค่อยไปค่อยมารถเตนน้องเพิ่นก็เ็บไค่อยแล้วบ่ดีเว้ยๆๆจอดช่องังทางเเนาะปึ๊บ ลุงปานโอ้โหเที่ยวทว่งนกบดีเมื่อยเนกใช้ควายเผานลำตัวเมย์บางนึงนี่กับป้าตัวจะเป็นเปียกเป็นร้อยก่อนก็ได้เมื่อยลุงปานอ้าวมันเป็นวันยังบอดีคือลดลายใช่ไหมนี่ทุกเทือกสิบค่อยเห็นได้แต่วกลางกลางกางซิลายเเลยกับลายเลยหรือวันเป็นวันวันวันยุดวันเฉาบ่มันนี่ บันพอด้วนพเดือนน่าซีเมนมาจากไหนมาจากแต่วันที่ชอบเก่ามอซีเบิร์นแล้ววันที่อืออ่าซีเป็นวันเช้าไหมเหมือนพนหลายรถจอดหลายหนึ่งนี่มันหยุดเนาะวันหยุดแต่บืนวันอาทิตย์หยุดบัตรภาครอบครัวมากินเก่ากินน้ำดิอ่ามื้อเล้งวันเสาร์บรรยากาศผ่อนหยอดใจ เรียบร้อยเรียบปุกปุกขวชุกเฉินเลยวับวับวับอึอน่ชุกเฉื่อยเลยรไ่รถวัจันท์วัจัท่านียกแมนวัจันท์รออยกับไฟเกาะเน่ยบบุญบ่ใช่เราอยู่ใช่เห็นบ่แล้วกบผัวแล้วเนาะเออมนกับพ่อน้องพันนี้ Khoi cứ bượt theo con phải Thôi ừ. đi ừ. Ừ. Chào Ok Đây, bắt tút Rồi, rồi Bởi, kỳ nào này À, bừng, đi à bài đi đơ, đã Rồi, thầm bài đi sầm bài đi Rồi À

เมื่อวานนี่บริเวณยูรถคูเต็มปึ้งอยู่ลูกเนี้ยเมีข้อหาอะไรกันยิ่งมาเลยว่าจะสไหนเอาชุดเซนแล้วพี่น้องนี่ไงเตมีเพิ่นบอกว่าน้องเพิ่นกินพิษก็กินชิลโลพิษโอ้โหชิลโลเนาะอยู่ในผู้ในครับนักล่องใต้ดินเนี่ยประเด็นนี่ประเด็นคือประเด็นไอ้ท่านโมเราผ่านบริบทนะอ๋อยาเพิ่นบริษัทไแม่ เราอิรยขอยาโดยสบายเคือเราบอกบอกแ่บอกแ่น้ำมันพืชกาลัฟีแต่กไก่ท่านปลาุกท่านนี่นะเนื้อสดน้ำมันที่หายางเนี่ยเราบอกแต่พวกของพุทธพเนี่เราเราแบบ่บอจะบอกโทถามเราวญิหรือบอกถใครโทถามเราผิดผิดเราบบไม่บอกก็เห็นนะประเด็นนะนะมาบอกผู้น้ำหลังนะเชื่อแต่กัเนาะผู้น้ำหนักเราบอก chắc chỉ che về đây đấy nhá, nói lên đây này đúng không ạ, à. ừ. <laughs> đúng không? Toa, không? Sổ, lẽo, lột, lột <laughs> rồi, đúng rồi, đúng rồi gì nữa không, nói chuyện, nói chuyện, nói chuyện, nói นี่บ่กัว <ไป S 1> แล้วไปวะบ่อันอันผู้เ<ไ>ป็นผู้เป็นเสียชีวิตน่บ่อ๋อแต่ว่าชอยมาได้นี่พันกุน้ชอบ่อบ่น้ำยันำนำกูู้้ไรออ่าคือว่าชุดละหลุลดเรา พิเศษสะดวกสบายคือบอกไปเคลีย่ยาให้นอกคนมีัวะตวเคยมาด้แต่ว่ามันอีกอนบจอันแล้วกอันตอนเจ้ามาทำบิดนั่นบอเปิดแล้วกแมาเจ้าตรวจเห็นนอกคนมีเลือดขาวซีซีซีร้อยบอกระไรบอุวาได้ใส่ไรคนันั่นถ้านอกันไปตรวจ ผลเลือดอยู่หุ้นอีกนะมันวตรวจที่ีตรวจอยู่ที่นี่ท้องตวมย่านมลาวซนโบลิซีอะไรก็อาจจะหมดทองเซนคว้าบกว่าซีอนี้าจำจำมาได้ไลเบิ้ง่คิดเลยแล้วมาว่านี่เนี่ยผลผ่ามาตรวอยู่ร่บเดียนอะเดือดทงเซนนะจะแสดงว่ามันลดลดลงขึ้่ีทีเมย์เราจะว่าอย่างไงถ้ามันตึเลือดอี

มันเป็นขับขึ้นอย่ืออ่ออ๋อ้อูเลยมต้งวตลอดอ๋โอเคต้องไปต้องกายในซอต้องกในก่อนเก่อนเรจะหายดีแบบข้นขีดจะไล่แหละมันขับขึ้นอย่าื่ออ่าๆๆต้องค่นั้นด้ยอนอเอ่า ติ่เราคิดว่าไปคนเดียวแล้ไปก็บตูนยไปเป็นมู่กันบตูนไปนั่งมนวนนีคนเดียวแต่ห้องเราเียนวันนีวยยูจาบอสักวอยูี่นเบริการนี้แมนความมันมันชงฟีเพิ่มโอ้ยาเยลากใช่ให้ด้วยโอ้ราคาส่วนแค่นั้น อยดโอยี่าเลยเนาะเห็นเป็นภาพบรรยากาศยุ้งแค่ทองมอทุกเก่าน้องชคน้องน้ำน้องเมอีนี่เป็นอะไรก็ปราจันน้องน้ำเพิ่นเอาพื้นยางเพิ่นเล่น้องเมื่อติ่เลยอ่าสรุปแล้วบริภาคชับมาตรวจเลยหมอต้องวักสาตามอาการก่อนไชิมาใหม่อยู่บเจาวะเกือบเบิ้งเบิ้งนัน

ยันได้มือเยอบางนี่เนาอโดยขอบใจขอบใจขอบใจอ้ใดๆโดยนี่ได้ไงอันนั้นลดเอออันดดคันใหม่ล่ะที่ว่าอุ้ยผมนั้นแล้ว โอ้ได้แล้วแต่ว่ายังโบก้าไปทางไกลพาอย่ายังหันมเป็นดีกันไม่ใช่แต่ออกเห็ดเรื่อยเ่อยนไหนหามาถึงล้มาเชื้อเถาอยู่ยังเชื้อเถาอยู่เชื้อเถาครบกว่าเลยยังโบกพันทุกสองร้อยกว่าคนดีเป็นทันพ่อชวยชยนะว่าแล้วก็โอ้เหมือนกว่าพี่น้องเลยเนาะ ครับนบสิบวยได้เนาะว่าอนะเนาะึว่าซอยอเป็นทรานแล้วอ่าแตายนพิ่งเลมแมนพุ่นละเต็นแลนอยู่พุ่นละอืมส้นอท่านับได้แวเี่เผาอาการยวนละ

ไปโดยโบพบขอบใจหลายๆอายวัดจุกูสุคนโดยเจ้าเจ้าเจ้าขอบใจขอบใจอ้าวพี่น้องไงกันมาหอดโรงพยาบาลเป็นทีเรียบร้อยน้องพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้กับลำเนินอ่าการเล่นในกระทรวการศึกษอยู่พี่น้องเองอ้าวยังไงกั ฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแห่งใจให้กับน้องเป็นน้ำเลยเด้อเนาะอ่าน้องเป็นมาหาหมออีกแล้วพี่น้องเลยจังได้ก็ขอให้น้องเป็นปลอดภัยอยู่ดีมีแหงเนาะคงเช่นนอนอยู่นี่นี่หลายมืออยู่พี่น้องเลยมาลุงบอกโรงพยาบาลนี่ยับบนะโตแห้งเล้วพี่น้องเลยเนาะเอาจังได้ก็สู้ๆเป็นกำลังแห่งใจพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ประตูขอลาก่อนเนาะจบคลิปไปเพียงจำนี้พี่น้องเลยอยู่ดีมีแหงบ๊ดยชุกชุกชุกคนดำๆนี้ด้วยเด้อสบายดีพี่น้องเลย